อ่อมแล้วพอได้น้อยเดียวแหน่ จืดแบบนี้แบบนี้เนาะ เย็นน้ำนะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเป้สิแกงหน่อไม้ให้พี่น้อง FC มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บ่าวเป้ก็เย็นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็ใส่น้ำฮองพื้นน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยหนึ่ง มันก็สิใส่น้ำยานางจ้ะพี่น้อง อยู่นี่แหละ น้ำยานางก็นี่เองพี่น้องเอ้ย น้ำยานางนั่นเอง มื้อนี้บ่าวเป้ก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลงไปเคี้ยวๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วก็เก็บไว้ เบิ่งบัดนี้ สิคนให้มันพอดีพอดี แล้วก็สิปรุงกันเลยพี่น้องเอ้ย เวลาอ่อมแล้วหน่อไม้ก็น้อยเดียว บ่ได้หลายซ้ำพี่น้องเอ้ย น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ พอแกงว่าเว้าแล้วก็ได้ อ่อมแล้วมันก็เหี่ยวพี่น้อง น้อยเข้าน้อยเข้า โอ้ย ถ่านก็จังบ่มีพี่น้องเอ้ย เอาไปรีเอาใหม่ นี่ก็คือเครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่เฮ็ดเองพี่น้องนี่นะ ปลาร้าสดๆ อันนี้นะ บ่แม่นปลาร้าปรุง แกงหน่อไม้ละแซ่บใส่นี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เครื่องปรุงกับ โอ้ย หมากพริกหล่อลืมใส่พี่น้อง นี่หมากพริกหล่อเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผักขะแยง นี่ผักขะแยง เป็นผักขะแยง แล้วก็มียอดมะอึ ยอดมะอูดมันเองพี่น้อง แล้วก็ผักสะอม เห็ดบด แมงจุจีก็ได้บ่หลาย หมากพริกหล่อใส่ลงไปเลย ใผอยากกะสูดกินเลย นี่ก็คือข้าวเบือจ้ะพี่น้อง ป๊า คือมาแดงคักแท้ วันนี้บ่าวเป้ก็สินำเอาเห็ดลงไป เพราะว่าเห็ดมันสิสุกยากเด้อ เห็ดลงไปเลย เห็ดคือมันหลายแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ มีเห็ดดังโง่พร้อม เก็บตอนไปหาหน่อไม้ได้สองดอก ผักสะอมก็ใส่ลงนำกันเลยพี่น้อง ต้วยลงไปคักๆ พอดีให้มันพดแล้วเข้าเนื้อเข้าหนังกันเลย ใส่ลงไปหมดนี่ กำลังพดเลย ผักกะแยงไว้ใส่ทีหลังจ้ะพี่น้อง จักหน่อยยังใส่ ให้มันพดก่อน นี่จ้ะพี่น้อง นี่ลงไป ใส่ผงชูรสก่อนนะครับพี่น้อง ผงชูรสยังบ่ได้ใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> พี่น้องว่า โอ้ย บ่าวเป้กินผงชูรสเยอะจัง เดี๋ยวสุขภาพไม่แข็งแรง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันก็ขึ้นกับดวงวาสนาเฮาหั่นล่ะ มันสิแข็งแรงบ่แข็งแรงก็ได้ เป้ก็บ่ฮู้คือกัน ใส่เพิ่มอีก <laughs> พี่น้องย้านแท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้ข่าวว่าบ่าวเป้แฮงเฮ็ดใส่ บอกอย่าใส่หลายแฮงเฮ็ดใส่อะนะ <laughs> บ่าวเป้ แซ่บๆ โลดพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่าวเป้มื้อนี้ โอ้ย ท้องฮ้องแล้วพี่น้อง หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวจักเทื่อแต่มื้อเช้านี่แหม ลุ้นอยากกิน อยากกินแกงหน่อไม้ ปลาร้าบุญล้ำพี่น้อง โอ้ย ปลาร้าบุญล้ำคือมาโหนมาแซ่บแท้ ขอใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่าวเป้มีปลาแดกสดอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาแดกเฮ็ดเอง ปลาร้าเฮ็ดเองนั่นแหละ โอ้ย เว้าก็บ่สุภาพ เว้าแล้วก็ปลาแดก ปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าไม่ใช่ปลาแดก ปลาแดกก็ถูกอยู่แต่มันบ่สุภาพ พามันพดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ยังใส่ข้าวเบือจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือแล้วก็ตองน้ำปลาร้าลง แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็ใส่ผักขะแยงพี่น้อง หอมผักขะแยง บ่าวผู้ไทยเมืองพีน แกงหน่อไม้หอมหวยๆ คือเป็นตาแซ่บแท้น้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ละเนาะ พี่น้องเอ้ย มันก็เหี่ยวแล้ว เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ย เก็บไว้แต่บักโดนๆ ตั้งแต่แม่ใหญ่อำมาลาเพิ่นแกงพุ้นแหละ เก็บไว้ เกิดแล้วเด้อพี่น้อง ผักขะแยงก็ได้ พี่น้อง FC กะลุ้นให้บ่าวเป้โทรหาเจ๊อำมาลา ก็อยากโทรอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ว่าง มื้อวานนี้ก็เพิ่นไปแห่รถแห่ที่บุญบ้านเจซี ฝนก็ตกห่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย นอนค้างบ้านเจซี แล้วก็กลับมาตอนเช้า แล้วก็เห็นเพิ่นว่ามาเอาใบขับขี่อยู่สะหวันนะเขตนั่นแหละพี่น้อง เอาบ่าวแป๊บพามา เพิ่นขึ้นมาแขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเอาใบขับขี่ คือสิไปกลับแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปกับเอารถประจำตัวไป เพิ่นทักมาบอกที่นี่ไหม ไว้มันพดก่อน จักหน่อยยังเอาข้าวเบือลงใส่ แล้วก็ตองน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย เอาพื้นเพิ่มนิด มันยังพดยังแห้ง พดแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้ก็ได้บ่าวเป้สิใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ อยู่พี่น้อง หอมใส่ผักชะอมพี่น้อง ผักคะนั่นเอง วันนี้ก็สิใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือ น้ำข้าวเบือ เพิ่มน้ำอีกพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง น้ำข้าวเบือบ่าวเป้ก็ได้ วันนี้ก็สิตวนลงใส่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือมัน ว้าว คือมาแฮงแท้ เพราะว่ามันลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮงแหม บัดลุกแล้วก็ลุกโพดลุกโผเนาะ ไฟนี่ก็ได้ บัดยามจ่มหาก็ลุกแฮงๆ แน่ก็ คือบ่เห็นลุกจักเทื่อ จะแม่นสาดแท้เนาะ สิเอาหลายส่ำใด ไว้ก่อนพี่น้อง คนก่อนพี่น้องเอ้ย คนก่อน น่ากินจังเลย แกงหน่อไม้บ่าวเป้ โอ้ย เสื้อโดนพื้นเนี่ยสิตกถืกตีน บ่ได้กินสักดอก ต่อมาก็จะตองน้ำปลาร้าใส่ ตองน้ำปลาร้าใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำปลาร้าสดๆ เลย เพราะว่าตองไว้แล้วพี่น้องนี่ก็ได้ ลืมซื้ออันเป็นตะนางน้อยๆ เป็นบ่วงนะพี่น้อง เป็นบ่วงนะ เวลาจะย่านก้างมันตกลงใส่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็หอมห่วยโลดได้นี่นะ เจ้าย่าใดคือมาลุกแฮงแท้ไฟนี่ก็ได้ โอ้ย <laughs> ลมมันไป เอ้ย โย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  ตายตายพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้บ่าวเป้สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้นะ ลมพอแล้ว ลมพอแล้ว พอแล้ว ข้อยยอมเจ้าแล้ว ข้อยหิวข้าวแล้ว ท้องจอกๆ อยู่นี่นะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย มันหอมพอแห้งแล้วนี่ก็ได้ ว้าว ปวดปวนปวนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไผจะเป็นสาดไหม เป็นตาย้านแท้ ยับเข้า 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 โย นี่ก็สิใส่ ผักขะแยงลงเลย โหยใส่ ให้มันหอมๆ พี่น้องเอ๋ย ฝีมือบ่าวเป้เด็ดแซ่บแน่นอน ทั้งแซ่บทั้งเด็ดเลยพี่น้องเอ๋ย พอแล้ว สิเจ้ายังมาลุกแฮงหลาย พดแล้วพี่น้อง บอดๆ บอดๆ อยู่พี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตากินแท้ โอ้ย ตาย คือมาเป็นตาย้านแท้พี่น้อง หน่อไม้เต้นรำวงตีนี่นะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ทั้งแซ่บทั้งนัว แกงหน่อไม้บ่าวเป้มื้อนี้ โอ้ย โยโย่เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็สิปงไปกินกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เต้นเดาะเต้นดองอยู่ไหม พดบอดๆ บ่อยๆ อยู่ น่ากินมากเลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้สิให้น้องดอนซีมเด้อพี่น้องเอ๋ย ลองซีมให้น้องดอน เอาส้อมน้อยมา
สบายดีพี่น้อง
ใส่น้องดอนซีมพี่น้องเอ๋ย บ่าวเป้เฮ็ดกินแต่ละเทื่อแล้วกะบ่าวเป้ซีมแล้วกะให้เพิ่นซีมนำ แต่บ่าวเป้บ่ต้องซีม แกงหน่อไม้นะแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ๋ย เบิ่งโลปะเด้อ เป็นจังได๋แซ่บจ้ะ
แซ่บจ้ะพี่น้อง ฝีมืออ้ายเป้
พู้นพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็สิปงไปกินกันเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย น้องดอนเพิ่นว่าแซ่บ เบิ่งพุ้นนะ ฝีมือบ่าวเป้เฮ็ดพี่น้อง พดบวยๆ บวยๆ พุ้นนะ โอ้ เป็นตากินแท้ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้บ่าวเป้
สบายดี
สบายดี
เอาลงมือ ลงมือ ฮ้อนๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้จนสอดบ่ายสอดเที่ยง นี่จ้ะพี่น้อง ได้สามถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แบ่งพี่น้องข้างบ้านถ้วยหนึ่งพี่น้อง ฮัลโหล บ่าวโหลดผู้ยอมมานะ สองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวโหลด ยาแล้วก็ยังอยู่ในหม้อ มาได้ก็ยังพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นมาจะตั้งกล้องใส่เพิ่นกินผู้เดียวเบิ่ง เอากินกิน แซ่บบ่น้องดอนน้องนุ่น
แซ่บ
โอ้ย
แซ่บ
<laughs> แซ่บ ฝีมือบ่าวเป้แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย คันได้หยังก็ บ่าวดอน ข้าวแล้วก็
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าพี่น้อง ถ้าได้ข้าวเจ้าแฮงคัก แต่บ่าวเป้บ่สู้มักกินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งที่เก็บไว้นะพี่น้อง ว่าสิมาผัด มาผัดกิน สุดท้ายกลายเป็นกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเป้ก็สิลงมือกินกันเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำบ่าวเป้เด้อ กินแกงหน่อไม้นำบ่าวเมืองพี <laughs> ถืกต้มบ่ <laughs> อะไรจะว่าบ่าวสวรรค์ถืกต้มบ่ ย้อนเดี๋ยวก็สาวเซโนหรือบ่าวเซโนถืกต้ม บ่พอ สาวสวรรค์ บ่พอ บ่แม่ ที่จะว่าในเด้อแต่ก่อนนะ บ่แม่ เออ ฮะ บ่าวเวียงจันทน์หรือสาวเวียงจันทน์
บ่าวเวียงจันทน์ถืกต้ม
บ่าวเวียงจันทน์ถืกต้ม เป็นแนวใดแกงหน่อไม้ ผู้แกงนี่อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
อิ่มหลายโพด
<laughs> สีมันเลยน้องดอนสี ดอนเป็นผู้สี ปรุงก็แซ่บอยู่แล้ว มีสีก็ จ้ำน้ำครับ ข้าวกล้า อุกน้ำข้าวกล้านี่พี่น้อง ตายอดี แต่ก็ไม่ได้เลย เพราะข้าวเปิดอันนี้นะ กินตอนร้อนๆ นี่ครับ
เราจะรีได้
นี่ค่ะ
ปูนี่อ่ะ
เออ ตะกี้ปูกินหมดป่ะ
เขาอยู่ เขาเก็บมือบ้างปู
บ่ คนไม่กล้าไป พยายามปูรอ
อยากเก็บ
แล้วเดี๋ยวเงินเลนดอน นุ่น เงินเลนเดิน เดินนี่นะ เออ เย้า ครับ ครับ บทไปโรงเรียนได้ดังหนึ่งหมดละ เขาจนเข้าห้องละ กัดมันหนึ่งมันเจรอนะ
อันนี้ก็เผ็ดพอแห้ง
แซ่บบ่ กินแล้วก็แซ่บ
แซ่บ
เช้านี้กินต้มผัก ต้มผักบ่ ต้มผักโขมจ้ะ บ่าวเป้เจอลูกหมาหน่อย จับกระบุงกระต้าไปเลย น้องนุ่นน้องดอน เพิ่นแล่นตามหลังเขาก็ชอดทงหนานี่ งูเงืออยู่ น้องขนที่เพิ่นผัก
ข้าวที่อยู่นะ
น้องฝรั่ง
พายฝรั่ง
พายฝรั่ง
น้องฝรั่ง รู้สึกงง จังเลยวะ
ฝรั่ง
ก็กูนอนอยู่ว่าที่เลี้ยงคนไก่
ก่อนมาสองสามก่อน ก่อนมานะ คอยโน้นหาซออ่างซออ่าง ย่องกับนุ่นก็นั่งเฝ้า เขาสองคนนั่งสบาย คอยปีนมันป่ายกกก็ได้กอเดนังปะกะลานั่นเนาะ เราไปหากระสอบเอา ก็ได้หลายอีก
พาหนาก็บางห้าม จะไปทางนี้
ทางไหน
หนาบางห้ามก็จะไม่ใช่ย่างไปวิดตัวเรา
นี่จ้ะ
วิดนั่นพายฝรั่งนะ
น่ะ
อ๋อ หนาบางห้ามขนาดนั้น
เขาพูดแต่นานนั้นแล้วว่าเพิ่นพาเขาไปเบิ่งก้าปีนะ
เบิ่งพวกก้านจอก
อ๋อ บักกะลาย
มีอ่าง
มีได้อ่าง พากันจองบักกะลายนึงบ่เออ พอทานนุ่นว่านุ่นกินกับแกงหน่อไม้มาบ้าง เออ ก็ได้เนาะ อันนั้นละของแซ่บ ต้มก็ได้นะพ่อเนาะ ต้มกินกับแจ่ว แต่มีคนจะโดดลงเอาอยู่ ผักบงแบบนี้ก็หลายๆ ผักบงยอดบักใหญ่ๆ กลางมือหน้าก็ โล่ง น้ำบ่วะ แซ่บนะ เนี่ยแนะนำอันนั้น
เฮ็ดมันก็ให้มันชอบ
มาจะเอา
จักจั่นน้ำหอม
เออ พอไปหาบ้านจักจั่นป่ะ ฮ้อน ฮ้อนหรือกินยาก เอาไปตั้งฮ้อนก่อนอ่ะ พี่น้อง มาที่นี่บ่าวเป้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง เป้ขอบอกขอบใจอ้ายเอ้ยเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่คอยดูโฆษณาบ่าวเป้ตลอดเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบาย
<laughs> เห็นพอ <laughs> อาบาย เห็นพอ
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง